หลังผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบทานอาหารอะไรไม่ได้บ้าง สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยมาในหัวข้อเรื่องว่าหลังผ่าไส้ติ่งอักเสบแล้วทานอะไรไม่ได้บ้างนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยผมได้มาจากคุณกงกงนะครับ ได้สอบถามมาว่าหลังผ่าตัดไส้ติ่งแล้วเนี่ยเขาสามารถทานเบียร์ได้หรือเปล่านะครับผม ซึ่งก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่าหลังทาน หลังผ่าตัดแล้วเนี่ยทานอะไรได้บ้างหรือไม่ได้บ้างนะครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงว่าโดยหลักการโดยรวมแล้วแล้วเนี่ยว่าสามารถทานหรือไม่ทานอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับผม คือหลังปกติเนี่ยหลังการผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยเราก็จะมีการตัดตัวของไส้ติ่งออกไป แล้วก็บริเวณที่ตัดเนี่ยก็จะเป็นตอบริเวณลำไส้ใหญ่นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีการตัดส่วนของ เยื่อบุภายในของ เอ่อ ตัวของไส้ติ่งตรงตอนะครับ แล้วก็ตัดตัวของชั้นกล้ามเนื้อและชั้นผิวหนัง เอ่อ ชั้นเรียกว่าชั้นด้านนอกของตัวไส้ติ่งไปนะครับ ก็ เหลือแต่บริเวณที่ต่อกับตัวของตัวลำไส้ใหญ่ส่วนต้นนะครับ และตามทฤษฎีแล้วเนี่ยการหายของ บาดแผลบริเวณนี้ก็ใช้เวลานะครับ แต่ว่าชั้นที่สำคัญที่สุดในการหายและสามารถที่จะทำให้เราสามารถรับประทานอาหารได้ก็คือชั้นบุผิวหนังอะไรเยื่อบุข้างข้างในนะครับ ในตัวของเยื่อบุชั้นในของตัวไส้ติ่ง ก็น่าจะเป็นบริเวณตอที่ต่อกับลำไส้ใหญ่ส่วนต้นนะครับ เนื้อเยื่อพวกนี้เนี่ยจะหายและประมาณประสานกันได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังการผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยสามารถที่จะทานอาหารได้ในหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเป็นตามทฤษฎีนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยพบว่าเราสามารถทานอาหารได้เลยหลังจากผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ อาจจะเป็นทานน้ำทาน อาหารเหลวหรือข้าวต้มได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของทฤษฎีนี้ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าหลังผ่าตัดเนี่ยสามารถทานอาหารได้เลย ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ ความรู้สึกว่าท้องอืดนะครับ สามารถทานได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยปัญหาคือว่า เราอยากจะรู้ว่าเราจะสามารถทานอะไรได้และทานอะไรไม่ได้นะครับ สรุปคือสามารถทานได้ทุกอย่างนะครับ แต่มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับว่าจะต้องระวังในเรื่องของการที่จะมีแรงดันในช่องท้องที่ค่อนข้างสูงนะครับ เช่นการที่จะต้องเบ่งถ่าย หรือต้องเกร็งหน้าท้อง หรือต้องทำให้ตัวของลำไส้ทำงานหนักนะครับ ซึ่งอาหารพวกนี้ควรจะละเว้นในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าการเรียกว่าการ เย็บหรือการผูก การผ่าตัดเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงของตัวไหมระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าอาหารเนี่ยมีความเรียกว่า มีความย่อยยากนะครับ แล้วก็ลำไส้ต้องใช้ ใช้แรงในการทำงานมากเนี่ยก็จะมีปัญหาในการที่จะ ย่อยแล้วก็ขับเคลื่อนของอาหารไปได้นะครับ ดังนั้นก็ควรจะเลี่ยงอาหารที่ ย่อยยากแล้วก็อาหารที่ต้องใช้แรง ในการย่อยมากนะครับ อาหารพวกนี้ก็จะเป็นอาหารที่ ให้ผมยกตัวอย่างคืออาหารที่ทำให้เราต้องเบ่งท้องถ่ายหนักคือทำให้ท้องผูกนะครับผมอาหารกลุ่มนี้ก็ควรจะละเว้นนะครับเช่นพวกอาหารมื้อใหญ่ๆหรืออาหารเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากๆนะครับแล้วก็อาหารบางประเภทเนี่ยก็อาจจะต้องลดลงบ้างนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ทำให้ท้องผูกโดยตรงเนี่ยแต่ว่ามันทำให้มีอาการลักษณะเหมือนกับท้องเสียได้นะครับ แล้วก็อาการท้องเสียเนี่ยในสำหรับ ในบางบางคนเนี่ยอาจจะไม่ท้องเสียอาจจะกลายเป็นท้องผูกแทนนะครับสำหรับคนที่ขาดน้ำเช่นกลุ่มที่ มีการขาดน้ำแล้วก็ทานอาหารอาหารกลุ่มแอลกอฮอล์คาเฟอีนช็อกโกแลตพวกนี้นะครับจะทำให้ขาดน้ำได้นะครับ และอาหารกลุ่ม ที่เผ็ดร้อนจะทำให้ลำไส้ทำงานเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มีการ เบ่งถ่ายมากนะครับเช่นอาหารเผ็ดอาหารรสจัดนะครับพวกนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าก็จะเป็นปัญหาในภายหลังได้นะครับ จากคำแนะนำของผมนะครับหลังผ่าตัดมาแล้วเนี่ยก็ สักเจ็ดวันนะครับน่าจะทานอาหารที่ เรียกว่าไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องของท้องเสียและทำให้ท้องผูกนะครับแล้วก็ควรงดเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะทานอาหารได้ตามปกตินะครับแล้วก็ พยายามอย่าทำกิจกรรมหรืออาหารที่ทำให้ท้องผูกมากนะครับเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของ เรียกว่าแผล หน้าท้องมีไส้เลื่อนเกิดขึ้นนะครับท่านใดมีคำถามอะไรสามารถซักถามได้แล้วก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ